หลังจากไปศึกษาดูงานแล้วกลับมาเลยใบไม้แถวเนี่ยกวาดเอาหมดเลย
ไปหากวาดเอาใบใหม่มาใส่สวนให้หมดเลย
แม่นครับ
ครับ
กวาดอยู่ประมาณปีกว่าเกือบสองปีแล้วเพิ่งมาเริ่มเฮ็ดได้ประมาณเกือบปีกว่า
หมายถึงว่าเขาไปหากวาดใบไม้อ้อมนี่ประมาณปีหนึ่ง
แม่น
เอามาใส่สวนเขาเลยครับ
ถ้านับเป็นรถถ้านับเป็นรถบิ๊กอัพเนี่ยประมาณเกือบสองร้อยกว่ารถแล้ว
ป่าสองร้อยก็หลุดยับ
แม่น
โอ้ครับผม
ที่ว่าเอาไปใกล้มันโชคดีแน่ว่าเฮามีวัดป่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆห่างไปแปดร้อยเมตรไปกวาดเอามันเป็นป่าวัดป่าใบไม้เพิ่นกวาดถิ่มไว้แล้วเฮาก็ไปแก่มามื้อละสองรถสองรถแก่ซุมื้อเดี๋ยวก็มีวัดป่าหนองสิมอยู่ใกล้ๆหม้องนี้ก็ไปขนมาจนวัดจนหมดวัด
ปัดแปลนเลยล่ะติ
จนได้ผิดกับซุ่มเก็บเห็ดจนซุ่มเก็บเห็ดได้ไปร้องเรียนเจ้าอาวาสว่าให้เฮาไปขนอีกไปขนอีก
ครับผม
โฮมปีแรกก็ยังบ่เห็นผลเท่าใดหรอกมันสิเริ่มมาเห็นผลปีที่สองหลังจากใบไม้ด้านล่างอ่ะมันเริ่มเปื่อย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 พอเปื่อยปั๊บมันก็ทับลงไปอีกทับลงไปอีกหลังจากนั้นก็ต้นไม้ก็เริ่มแตกยอดแท่งใบให้เฮาเห็นแบบเออชื่นใจบักฮุงบ่เคยปลูกได้ก็ปลูกได้ตอนเนี้ยเอาง่ายๆทุกพื้นที่เฮานี่อยากปลูกหยังคือรื้อใบไม้ออกขุดดินแล้วก็ฝังลงปลูกเลยแล้วบ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่ต้องห้องก้นหลุมหยังคล้ายๆว่าเฮาฟื้นฟูดินก่อนสองปีที่ผ่านมานี่งานงานหนักในสวนของพี่นี่คือฟื้นฟูดินอย่างเดียวโดยการไปขนใบไม้ที่มีทุกๆหม่องในบริเวณย่านเนี่ยเขามาไว้ในสวน
ครับ
เออ
อืม
ไปถามรถไทบ้านแถวนี้ถ้าว่าบ่รู้จักเสียแปะขนใบไม้นี่บ่มีเพราะว่าเขาเขาก็สงสัยว่าไปขนหยังซุมื้อ